ครับ สวัสดีฮะ โอ้ ตื่นเต้นมากครับ รู้สึกว่าไม่ได้ออกอีเวนต์นานมาก ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะฮะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยครับ
ครับผม ก็สนุกมากฮะแล้วก็เป็นน่าจะเป็นอีเวนต์แรกๆหลังจากปีหนึ่งมั้งฮะที่โควิด 19 ของในไทยเราหนักหน่วงนะฮะก็คิดถึงทุกคนมากแล้วก็ทุกคนอบอุ่นมากชาวกาญจน์ทุกคนน่ารักมากนะครับรวมถึงแฟนคลับที่มาจากกรุงเทพ ทุกๆท่านนะฮะก็น่ารักมากที่ นั่งรถกันมาอย่างยาวนานนะครับ
แล้วก็ช่วงเนี้ยที่มันติดโควิดอะมีการฝึกอะไร ซุ่มทำไว้ไหมหรือยังไง
ฝึกอะไรฮะฝึกหมายถึงว่าฝึกต้านโควิดอะไรพวกเนี้ยฮะ
ใช่ เออ
ช่วงโควิดค่ะมีแบบเหมือนได้ไปเรียน
อ๋อไม่ใช่
skill อะไรเพิ่มไหมแบบช่วงว่างๆอะไรเงี้ย
อ่า ก็มันปิดหมดเลยอะฮะ <laughs> ก็เลยจริงๆมีแบบพวกแบบอ่านบทเตรียมเวิร์กช็อปฮะพอมันเปิด โควิดมาได้คราวนี้เราก็ถ่ายยาวแล้วช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่อ่านบทมีช่วงเวิร์กช็อปเตะฟุตบอลอะไรแบบนี้ครับ ใช่
แล้วก็เมื่อวานปล่อยเพลงมาก็กระแสเป็นยังไงแล้วว่าเพลงนี้เราเลือกเองไหม
เออเพเขามีส่ง choice มาให้เลือกฮะก็ไม่ทันครับ แล้วจริงๆก็อยากร้องเพลงนี้อยู่แล้วด้วยก็เห็นแบบยังไม่มีคนเลือกก็เลยเอาเพลงนี้เลย ใช่
ไม่ได้มีความหมายเป็นพิเศษก็คือ The Choice
เงาก็ชอบด้วยฮะความหมายมัน dark ดีฮะแล้วก็มาปรับให้เข้ากับเป็นแบบของ ที่จะ cover ใหม่ครับ
แล้วกระแสตอนนี้แบบ feedback ของเพลงเงาเป็นไงบ้างกับตัวเราเอง
ชอบฮะมีคนร้องได้ด้วยฮะจริงๆเป็นเพลงพี่เขามาก่อนก็มีคนร้องได้อยู่แล้วฮะ พูดเพื่ออะไรเนี่ย
แล้วก็
<laughs> ครับ
ตอนนี้เห็นแบบซีรีส์ที่ถ่ายแบบออกกองทุกวันอะไรเงี้ยแบบ spoil ได้ไหมแบบ
อ๋อครับ
character เป็นยังไงอะไรเงี้ย
character ฮะจริงๆอันนี้ให้รอติดตามดีกว่าน่าจะมีช่วงแถลงข่าวก็น่าจะเป็นช่วงเดือนหน้าไม่ก็อีก2เดือนฮะก็น่าจะบอกหมดทุกอย่างแต่ตอนนี้บอกชื่อเรื่องได้แล้วก็ชื่อเรื่องว่า My Code ตะลุมรักตะลุมบอลครับ
แบบอันนี้ออกช่องไหนเลย
ออกออนน่าเดี๋ยวรอแถลงเลยทีเดียวเถอะผมก็ไม่ชัวร์นะว่าจะบอกได้หรือเปล่า
แล้วก็
<laughs> ครับ
อ๋อ แล้วก็หนังกำลังจะเข้าค่ะปีหน้าแบบเป็นไงบ้าง
ครับผม อันนี้ตื่นเต้นมากฮะด้วยช่วงนี้กระแสลมภาพยนตร์กลับมาแล้วก็ภาพยนตร์ไทยเริ่มกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ตื่นเต้นมากแล้วจริงๆผลงานนี้ฮะบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงเนี่ย ถ่ายทำตั้งแต่ ปลายปี 2020 มั้งฮะ ก็อันนี้เพิ่งได้ฉายนะฮะก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันตอนนั้นก็ ทุ่มกันมากครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละซีนที่ถ่ายกันยากมากๆตั้งแต่แบบ4 ทุ่มถึงตี 4อะไรแบบนี้ฮะก็อยากให้ทุกคนไปดูกันแล้วก็ในเรื่องค่อนข้างที่จะสนุกครับแล้วก็ ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนนะครับเป็น หายากครับ
โอเคแล้วอันนี้ปกติเราอะแสดงซีรีส์อันเนี้ยหนังเรื่องแรกแบบเราปรับตัวยากไหมแบบมันเหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนยังไง
ครับ ยากไหมอะไรเนี่ย ผมชอบมากกว่า
ชอบหนังมากกว่า
ชอบหนังมากกว่าเพราะถ่ายตอนกลางคืนด้วยหนึ่ง มันเย็น <laughs> ล้อเล่นจริงๆด้วยบทอะไรฮะมันพูดแล้วมันเลียวมากกว่าในซีรีส์ฮะซีรีส์มันอาจจะมีแบบเพิ่มอะไรบางอย่างไปที่ในชีวิตจริงเราอาจจะไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยแต่ภาพยนตร์นี่มันคือสิ่งที่เราพูดอยู่นะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยฮะมันเป็นค่อนข้างที่จะเลียวมากๆก็เลยชอบภาพยนตร์มากๆครับ
ได้เอา เราเรียนปี3เนาะได้เอาอะไรที่เราเรียนมาแบบใช้ตอนในหนังด้วย
เรื่องเรียนนี่ไม่ค่อยเอามาได้ไม่ค่อยได้มาใช้เลยฮะส่วนใหญ่ถ้าเรียนมันจะเกี่ยวกับพวกเบื้องหลังอะไรแบบเนี้ย แต่พอเรามาอยู่นี่เป็นเบื้องหน้าครับ
ก็ตอนนี้ค่ะมีแบบเงียบๆไปก็คือมีซุ่มทำโปรเจกต์อะไรบ้างไหมนอกเหนือจากอันนี้สองอันนี้
ตอนนี้มีถ่าย My Code ครับแล้วก็ น่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งฮะ รอ confirm ครับตอนนี้
ปีนี้ปีใหม่จะปีใหม่แล้วเขาดาวที่ไหนมีแบบแผนไหม
เขาดาวฮะ ตอนนี้ยังไม่มีแผนเลยฮะกะว่าน่าจะ อยู่บ้านครับพักผ่อนนะเพราะว่าไม่ค่อยได้นอนเลยช่วงนี้
ก็ฝากถึงโรบินสันแล้วก็ฝากชวน
<laughs> ครับ
มาเที่ยวโรบินสัน
ได้ก็คริสต์มาสนี้นะฮะหรือว่าปีใหม่นี้นะครับก็สามารถมาเที่ยวกันได้ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับทุกที่นะฮะรวมถึงกาญจนบุรีด้วยนะครับอันนี้ผมเดินผ่านมานี่มีของให้ช้อปปิ้งเต็มไปหมดเลย ของกินก็เยอะด้วยนะฮะก็หวังว่าปีนี้ทุกคนจะเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะฮะ รักมากๆครับ
อวยพรปีใหม่ให้
เอาทำปีใหม่
แฟนๆหน่อย
ครับผมปีใหม่นี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับใครที่ คิดว่าปีหน้าจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผม เดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผมดื่มไม่ขับนะฮะ ครับผมมีความสุขมากๆครับ